สวัสดีครับ วันนี้มากินมะม่วงครับนี่ครับมะม่วงเปรี้ยวๆก่อนนอน นึกอยากของเปรี้ยวๆครับ นี่ครับกับ น้ำจิ้มแจ่วครับนี่ครับแม่พึ่ง คนให้แจ่วข้นๆใส่ข้าวคั่วครับนี่ครับ นี่ครับผม วิธีกินให้อร่อยครับนี่ครับ แจ่วเยอะๆครับ แล้วก็ ใส่ปากครับ แซ่บนัวครับ นี่ครับ แจ่วข้นๆนี่ครับ นี่ครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับเปรี้ยวๆสุดยอดไปเลยครับหนึ่งคำครับ มาครับผม ต้องลองนะครับ บอกแล้วว่า จุดเด็ด นี่ครับ ไปก่อนครับผม กินโชยเลยครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ